เชียร์บอลก่อนเกม วันนี้ขอเสนอ สิงห์ผงาดจะบุกสิงห์บลูไหวหรือไม่ วิเคราะห์บอลวันนี้จะพาไปดูความน่าจะเป็นของทีมเชลซีกับแอสตันวิลล่าในศึกดวลแข่งคาราบาวคัพของประเทศอังกฤษ แล้วทีมไหนจะน่ารุ้นกว่ากัน คาราบาวคัพอังกฤษวันนี้จะเตะกันที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์โดยทางฝั่งสิงห์บลูเชลซีจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าภายใต้การคุมทีมของโธมัส ทูเคิลกุนซือหน้าเด็กของเชลซีจะมีการปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นตัวสำรองลงสนามพอสมควรเนื่องจากลงเตะบ่อยเหลือเกินในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งผลงานเกมที่ผ่านมาของพวกเขานั้นทำผลงานออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมต่อเนื่องตลอดมาซึ่งล่าสุดเอาชนะสเปอร์มาได้สามประตูต่อศูนย์ทำให้หกเกมหลังสุดของพวกเขาสิงห์บลูยังไม่แพ้ใครเลยแถมยังเป็นการชนะถึงห้าเกมเลยทีเดียว เราไปดูแอสตันวิลล่ากันบ้างดีกว่าภายใต้การคุมทีมของดีนสมิธกุนซือคิ้วขมวดของสิงห์ผงาดยังคงมีปัญหาการจัดทัพอยู่พอสมควรแต่เนื่องจากที่ผ่านมามีการหมุนเวียนนักเตะลงสนามอยู่สม่ำเสมอคาดว่าเกมนี้จึงไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรมากส่วนผลงานของพวกเขาก็กลับมาคืนฟอร์มเก่งด้วยการถล่มเอาชนะทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันมาได้สามประตูต่อศูนย์เรียกความมั่นใจกลับมาได้อีกครั้งหนึ่ง สถิติการเจอกันสิบนัดหลังสุดของพวกเขาทั้งสองทีมผลปรากฏว่าเชลซีเอาชนะไปได้ถึงเจ็ดครั้งเสมอหนึ่งครั้งส่วนทีมเยือนแอสตันวิลล่านั้นเอาชนะไปได้เพียงสองครั้งเท่านั้นเอง ฟอร์มห้านัดหลังสุดของสิงโตน้ำเงินเชลซี พวกเขาเอาชนะอาร์เซนอลไปได้สองประตูต่อศูนย์เสมอลิเวอร์พูลหนึ่งประตูต่อหนึ่งชนะแอสตันวิลล่าสามประตูต่อศูนย์ชนะเซนิสหนึ่งประตูต่อศูนย์และชนะสเปอร์สามประตูต่อศูนย์ ส่วนฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดของสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าพวกเขาเอาชนะนิวคาสเซิลไปได้สองประตูต่อศูนย์ชนะบาโรหกประตูต่อศูนย์เสมอเบรนท์ฟอร์ดหนึ่งประตูต่อหนึ่ง แพ้กับเชลซีศูนย์ประตูต่อสามและชนะเอเวอร์ตันสามประตูต่อศูนย์ ไปต่อกันที่ความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับ ทางด้านสิงโตน้ำเงินเชลซีกุนซือโทมัส ทูเคิลไม่มีรายงานของตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนอกจากคริสเตียนพูลิซิตกับเออาดูมองดี้สองแข้งที่ต้องรอเช็คความฟิตอีกครั้ง เลยทีเดียวและเกมนี้คาดว่าทูเคิลจะใช้แผนการเล่นเป็น สาม สี่ สอง หนึ่ง ส่วนทางด้านสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่ากุนซือดีนสมิธไม่มีรายงานของตัวเจ็บหรือตัวติดโทษแบนเช่นกันแมตช์นี้เกมนี้คาดว่าสมิธจะใช้แผนการเล่นแบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง บอกเลยว่าไม่ง่ายจริงๆสำหรับเกมนี้เจ้าถิ่นสิงห์บลูถึงแม้ว่าเจอกันนัดล่าสุดนั้นจะถล่มสิงห์ผงาดไปได้แต่นั่นก็คือการจัดทัพแบบ full team และลงเล่นแบบพร้อมสุดๆแล้วแตกต่างกับนัดนี้ที่มีการ rotation กันเต็มสูบเพราะอย่าลืมว่าสุดสัปดาห์ที่กำลังจะมาถึงมีคิวเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนซิตี้เพราะฉะนั้นเราจะได้เห็นการจัดผู้เล่นแบบผสมผสานแน่นอน สอดคล้องกับแอสตันวิลล่าที่ในลีกเพิ่งจะยำท็อฟฟี่สีน้ำเงินไป สาม ประตูต่อศูนย์เรียกว่าเครื่องยนต์กำลังร้อนได้ที่แต่พวกเขาก็มีการ rotation หมุนเวียนนักเตะไม่ต่างกันการที่พวกเขาเคยแพ้มาแล้วถึง สาม ประตูทำให้ดีนสมิธต้องกำชับลูกทีมให้เน้นเกมรับเป็นพิเศษและอาจมีลุ้นไปถึงช่วงท้ายในเกมดวลเป้าเลยก็ได้เรทเปิดราคาออกมาให้เชลซีต่อลูกควบลูกครึ่งแนะนำต่อเชลซีไปเลยดีกว่ามีลุ้นกินเต็มแน่นอน ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ จำไว้นะครับเก่งมาจากไหนไม่สำคัญการฝึกซ้อมเท่านั้นที่การันตีเพราะเชียร์บอลเป็นมากกว่าความสนุก วันนี้ CHEERBALLLOK ต้องขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ